โอ้โห คือว่าไม่สองขางเลย คือว่าไม่สองขางเลย
อย่างนั้นเลยนะ
แล้วเลย
มีบทมีบท
อืม อัดน้ำมันครับอัดน้ำมันใหม่ เอานี่คือบ่คือหมู อันนี้คือหันขึ้น
เหยียบลงมาได้
อ๋อติดนี่ เราเหลือไม่ครับขางหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดลูกครับ ขางนั้นเราเหลือเก่า แล้วก็ข้างเครื่อง แต่ว่าไปเบิ่งของซับเปลือครับนี่ เราเหลือ ได้การ โอ้จะว่าปีกขางมัน สึกหลายครับใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ ไม่ใช่ปัญหาโอ้ยน่าแตกแล้วตัวนั้น เดี๋ยวมาเบิ่งข้างนี้ครับ โอ้เฮ็ดเบิดหลายหลายนี่ มันสิขึ้นทุนบ่นี่ปีนี้ เป๊ะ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  เอาเลยเอาเลยเชื่อมเลยเชื่อมเลย เชื่อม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  แต้ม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  <laughs> น้ำ สี่รอบไม่ น้ำตู้ไม่ครับ ช่วงล่างไม่แท่นปั๊ม อันเก่าครับแต่ว่าดัดแปลงแบบใส่น็อตขันครับบ่เชื่อม เป็นเครื่องขันน็อตครับ มันไม่สิเบิดเหรอตัวคันนี้ ซอยดี ซอยดีไหมครับ โอ้ฟิตเปี้ย เวลามันหมุนก็น่าจะ กวาดจังสี่ครับมาทางนี้ บ่มีข้อครับ แน่นๆเลย เพราะว่ารถ รถเกี่ยว บ่ บ่ได้ใส่บูทสูงครับก็อันตรายจากใบฟาดใบหยังมันก็อาจจะน้อยครับ เดี๋ยวมาลีดกำลังอยู่โครงหลังครับ ถ้ามัน ถ้ามันบีดก็ ก็ใส่ได้คือกันครับแต่ว่าอายุการใช้งานของเทอร์โบอาจ อาจจะน้อยลงนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นแบบเชื่อม มันก็เหมือนจะกันทางลมนะครับ กันทางลม ให้ลมมันออกหน่อยมันก็จะเกิดเสียงจังซี่ละมั้ง วิน ตัวนี้นะสิขับพัดลมครับ พัดลมเป่าเครื่อง ตัวนี้ไป ขับปั๊ม ตัวนี้ขับตู้ อู้ตัวขับปั๊มวินใหญ่ครับ เลื่อนเลยใหม่หนึ่งข้าง เสื่อมกันเยอะครับผม จัดจัดจัดสวยจัด มีอย่างเก่าเนี่ยครับนี่ พี่นาก็เฮ็ดปากแม่นบ่ ลูกดาวไหมปากไหม จ้า
รถชอบรถไหมเพชรเจริญ
อืม เพชรเจริญครับ สออุดมเพชรเจริญ ข้อกว้างเลยวะ ข้อมันกว้างนี่ เอามาเอาใจรุ่นซอยเสี่ยดมครับปีนี้ สิได้จักไร เฮ็ดเบิดหลายปะนี่ แต่ว่าก็ บ่ใช่ปัญหาครับ มีคันใหม่ นี่เพชรเจริญ คอยหนุนอยู่ครับโอ้แต่ว่าเพชรเจริญก็ต้อง ใส่งวดด้วยครับ ลืมไป อันนี้เป็นปั๊มปันนา ปั๊มปันนาตัวนี้ครับตัวน้อยครับปั๊มยกข้อครับ เสียงอยู่ใต้ ปุ่มลมพัดลม นี่อันนี้เขาบอกขันน็อตบ่นี่ คือมันจะบ่หลุดบ่ ผมมาตรงนี้น็อตขันนะครับเขาอาจจะจ้องเกียร์ เพราะว่ามันบาน ตีจนบาน สวยๆครับสวยๆสวยๆสวย ช่วงล่างแบบจับน็อตครับ ใส่ลวด L ในการเชื่อม คันน็อต จุดละสี่โตครับทั้งหมดกะ สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สอง สี่ สี่ สิบหก น็อตสิบหกโตครับยึดระหว่างช่วงล่างกับ ตู้ ชุดบน เปลี่ยนตองใหม่แล้วครับ ตัวนี้เดิน ระบบไฮดรอลิกใหม่ครับ ย้ายมาฝั่งนี้ เดินแป๊บใหม่ จัดระเบียบใหม่ครับจัดระเบียบแป๊บใหม่ ตัวนี้หม้อน้ำ เอ๊ สายหม้อน้ำนี่ คอยางเป็นแข็งๆ เดี๋ยวไปเบิ่งวันใดทางขึ้นครับ กำลังเชื่อมกันอยู่ สู้กันอยู่สองคน โอเคครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้โห